สวัสดีครับ ผมธเนศจากเว็บไซต์ TanateAuditor ดอท คอม นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องประเด็นงบการเงินในการเลิกกิจการว่ามีประเด็นอะไรบ้างนะครับ ที่เจอบ่อยๆ แล้วก็เราควรที่จะระมัดระวังในประเด็นเหล่านี้นะครับ หัวข้อที่เราจะมาคุยในวันนี้เนี่ยก็คือข้อแรกเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องใส่ใจในงบการเงินเมื่อเลิกบริษัทนะครับ ข้อที่สอง ลูกหนี้หรือเจ้าหนี้การค้าเนี่ยมันจะต้องถูกเคลียร์ก่อนที่จะเลิกนะครับ สาม สินค้าคงเหลือเนี่ยควรออกขายออกไปก่อนที่จะเลิกบริษัท สี่ อุปกรณ์หรือว่าสินทรัพย์เหล่านี้เนี่ยที่ค้างอยู่ก็ควรที่จะต้องขายออกไปก่อนเลิกบริษัทเช่นเดียวกัน ห้า ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะครับ อันนี้จะต้องนำส่งหักหน้าที่จ่ายให้ครบถ้วน หก กำไรสะสมของบริษัท อันนี้เราจะต้องมีการจัดการมันก่อนเลิกนะครับ แล้วก็ข้อเจ็ด คือบทสรุปนะครับ เรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนว่าทำไมจึงต้องใส่ใจในงบการเงินเมื่อเลิกบริษัทนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเลิกบริษัทเนี่ยจะต้องมีผู้ตรวจสอบบัญชีมาเซ็นรับรองในงบการเงินณวันเลิกกิจการนะครับ แล้วงบตัวนี้เนี่ยจะต้องยื่นไปให้แก่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า แล้วก็ยื่นไปให้แก่กรมสรรพากรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายื่นไปให้กรมสรรพากรเนี่ย สรรพากรก็จะมีการตรวจสอบนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจที่จดแวตนะครับ ธุรกิจที่ไม่จดแวตอาจจะไม่ได้ซีเรียสเท่านะครับ แต่ถ้าจดแวตเนี่ยสรรพากรก็จะดูประเด็นต่างๆในงบการเงินอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่าทางบริษัทเนี่ยมีภาษีอะไรที่ยังค้างชำระอยู่หรือไม่นะครับ ก่อนที่เราจะไปจดเสร็จชำระบัญชี ถ้าเรายังไม่เคลียร์กับสรรพากรให้จบก่อน เราก็จะยังติดปัญหาไม่สามารถไปจดเสร็จชำระบัญชีได้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมเราจึงต้องใส่ใจในตัวงบการเงินเป็นอย่างมากนะครับ ในวันที่เราเลิกกิจการ อ่ะประเด็นแรกนะครับ ลูกหนี้กับเจ้าหนี้ที่ค้างอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยมันก็ควรที่จะต้องเคลียร์ให้จบก่อนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตามกฎของกรมพัฒน์นะครับ เวลาที่เราจะลงมติเลิกกิจการกันเนี่ย เราจะต้องมีการประกาศหนังสือพิมพ์ แล้วก็ต้องมีการส่งจดหมายแจ้งเจ้าหนี้ ทุกรายนะครับ ที่ยังค้างอยู่ว่าทางบริษัทเนี่ยจะเลิกแล้วนะครับ ให้มาเคลียร์หนี้กันนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นไปตามกฎหมายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยตัวลูกหนี้เจ้าหนี้เราก็ต้องเคลียร์อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่เคลียร์เนี่ยแสดงว่ามันยังไม่จบจริงๆนะครับ ถ้าเราจดเลิกแล้วก็จดเสร็จชำระบัญชีไปได้เนี่ย ต่อไปมันก็อาจจะมีปัญหาอีกในอนาคตนะครับ ถ้าเราไม่ได้แจ้งให้เจ้าหนี้แล้วเจ้าหนี้เนี่ยมาฟ้องเรียกเก็บเงินจากเราทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นลูกหนี้เจ้าหนี้จะต้องเคลียร์ก่อนให้จบ ก็คือเก็บเงินจากลูกหนี้ให้ได้ หรือถ้าเก็บไม่ได้ก็ต้องตัดเป็นหนี้ศูนย์ไปนะครับ ส่วนเจ้าหนี้ก็ต้อง พยายามจ่ายหนี้ให้ครบนะครับ ถ้าไม่มีเงินจ่ายครบก็ต้องเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ไปจนกว่าจะจบก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปจดทะเบียนเลิก และจดเสร็จชำระบัญชี อ่ะทีนี้ตัวสินค้าคงเหลือนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเรามีสินค้าคงเหลือค้างอยู่ณวันที่เลิกกิจการนะครับ ตามกฎหมายสรรพากรแล้วเนี่ยเขาจะถือว่าสินค้าที่มีอยู่ณวันเลิกกิจการถือเป็นการขายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการตีราคาตัวสินค้าคงเหลือตามราคาตลาดนะครับ แล้วก็ปรับรายการเนี่ยเป็นยอดขายนะครับ แล้วก็ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย ซึ่ง step นี้เนี่ยมันอาจจะมีความยุ่งยากนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการหาราคาตลาดมาปรับ รายการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแนะนำของผมก็คือสินค้าที่เหลืออยู่ก็ควรเคลียร์ขายออกไปก่อนนะครับ ก่อนวันที่เราจะไปจดทะเบียนเลิกกิจการนะครับ ซึ่งราคาขายที่เราจะขายออกไปเนี่ยควรที่จะเป็นไปตามราคาตลาดนะครับ ถ้าเราไม่สามารถหาผู้ที่มาซื้อได้เนี่ยจริงๆแล้วเราขายออกไปให้กรรมการก็ได้นะครับ แล้วก็ให้การซื้อขายนั้นเนี่ยเป็นไปตามราคาตลาด แล้วก็มีหลักฐานราคาตลาดอ้างอิงด้วยว่าราคาเนี่ยมันมาจากไหนเป็นต้นนะครับ ถัดมานะครับตัวพวกอุปกรณ์ที่ยังค้างอยู่ในบริษัท พวกเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องจักรนะครับ อันนี้ก็จะ concept เดียวกันกับตัวสินค้าคงเหลือเลย ถ้าเราค้างมันไว้จนถึงณวันเลิกกิจการเนี่ยตามกฎหมายในแง่ของสรรพากรเขาก็จะถือว่าเป็นการขายอยู่ดี ก็จะต้องมีการหาราคาตลาดมาตรีมาตีนะครับ แล้วก็ต้องปรับรายการนี้เป็นยอดขายในภงดห้าสิบนะครับ แล้วก็จะต้องมีการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยสำหรับบริษัทที่จด แวต ซึ่งการหาราคาตลาดเนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้างยุ่งยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับ ว่าเราก็ควรขายออกไปก่อนที่จะดำเนินการเลิกบริษัทนะครับ หาผู้ซื้อมาซื้อไปนะครับด้วยราคาตลาด แล้วก็ถ้าหาผู้ซื้อไม่ได้ก็ขายไปให้กรรมการก็ได้นะครับด้วยราคาตลาด แล้วก็พยายามหาที่มาหลักฐานของราคาตลาดเอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อสรรพากรถามว่าราคาที่ซื้อขายกันเนี่ยมันมาจากไหนเป็นต้นนะครับ ถัดมาก็คือพวกค่าใช้จ่ายค้างจ่ายต่างๆนะครับ อันนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายค้างจ่ายณวันเลิกกิจการที่ผมจะเห็นบ่อยๆนะครับ นั่นก็คือพวกค่าทำบัญชีค่าสอบบัญชีนะครับ อันนี้เราก็จะต้องมีการนำส่งภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายให้ครบถ้วนด้วยนะครับ เราจึงจะสามารถไปจดเสร็จชำระบัญชีได้ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่เจอกันบ่อยๆนะครับ บางกิจการจะเห็นได้ว่ากิจการเหล่านั้นเนี่ยทำธุรกิจมาแล้วก็มีกำไรสะสมค้างอยู่ในงบแสดงฐานะการเงินนะครับ ซึ่งกำไรสะสมที่ค้างอยู่ตัวนี้เนี่ยจะต้องเสียภาษีด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการในการจัดการตัวกำไรสะสมเนี่ยมีสองแบบนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ แบบแรกก็คือ ดำเนินการจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นก่อนเลิกกิจการนะครับ ซึ่งการที่เราเลือกวิธีที่หนึ่งเนี่ยจะมีภาระภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายที่จะต้องหักเอาไว้แล้วก็นำส่งสรรพากรนะครับที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วก็จะต้องนำส่งสรรพากรภายในวันที่ เจ็ด ของเดือนถัดไป ทีนี้ถ้าเราเลือกวิธีที่หนึ่งนะครับ ตัวผู้ถือหุ้นแต่ละคนเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกหักไว้เนี่ยจะเป็น Final Tax หรือไม่ ถ้าเลือกเป็น Final Tax เนี่ยผู้ถือหุ้นแต่ละรายก็ไม่ต้องนำรายได้เงินปันผลตัวนี้ไปรวมคำนวณเป็นเงินได้ เพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลตอนปลายปีอีกรอบนะครับ แต่ถ้าไม่เลือก ว่าจะให้เป็น Final Tax นะครับ เราก็เอารายได้ตัวนี้ไปรวมเป็นเงินได้บุคคลธรรมดาก็ได้นะครับ ส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกหักไปเราสามารถขอเครดิตภาษีได้นะครับ อ่ะตัววิธีที่สอง ถ้าเราเลือกที่จะไม่จ่ายเงินปันผลออกไปก่อนนะครับ แต่เราเลือกที่จะค้างกำไรสะสมคาไว้เลย จนถึงณวันเลิกกิจการแล้วเราก็ทำงบเลิกกิจการแบบที่มีกำไรสะสมค้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นรายได้ของผู้ถือหุ้นแต่ละคนนะครับ ซึ่งจะถือว่าเป็นรายได้ บุคคลธรรมดาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกำไรสะสมที่ค้างอยู่เนี่ยจะต้องปันส่วนไปให้แก่ผู้ถือหุ้นแต่ละรายตามสัดส่วน แล้วก็ดำเนินการหักหน้าที่จ่ายตามอัตราก้าวหน้านะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของแต่ละคนนะครับ ซึ่ง ตัวหักหน้าที่จ่ายตัวนี้นะครับจะไม่สามารถเลือกเป็น Final Tax ได้นะครับ ผู้ถือหุ้นแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องเอาไปรวมเป็นเงินได้ตอนปลายปีเพื่อคำนวณแล้วก็เสียภาษีด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นสรุปทั้งหมดนะครับที่เจอบ่อยๆ แล้วก็ทุกท่านควรที่จะต้องทราบนะครับ หวังว่าทุกท่านจะเอาไปปรับใช้กับงบการเงินณวันเลิกกิจการของแต่ละท่านได้อย่างถูกต้องนะครับ ขอบคุณครับ